ตอนนี้ลูกหมาเด้งก็เริ่มใหญ่แล้วครับ ก็เริ่มจากออกมาแล่นเล่น แล่นเล่น ข้างนอก อ่าครับเริ่มเห่า เริ่มจาก ใส่ฝึกเห่า อืมอยากลองเสียงเจ้าของนะครับ เริ่มจากเรียนรู้เริ่มจาก สงสัยแล้วว่าแม่นหยัง อืม เริ่มออกมาเบิ่งสงสัยเอ๊ะแม่นหยังน้อ แม่ก็ อยู่ข้างๆนี่ละแม่ก็มาทาปกป้องลูก ลูกก็เริ่มจากมาเผชิญโลกเบิ่งโลกภายนอก เสียงฮ้องแซวๆเลยครับ เริ่มจากสงสัยแล้วเริ่มจากมาเบิ่ง แม่นหยังน้อ เอา แม่ก็ขึ้นไปแล้ว น่ะ เริ่มลุ่ม ลุ่มไปกินนุ่มได้ฮะนี่นะ หลังจากที่ หมาเด้ง มากอะ ลูกก็ลุ่มกินนุ่มเลยครับฮะนี่นะ แม่ก็ เลียทำความสะอาดให้ลูกไปนำ ตัวใดสิได้กินหลายกินหน่อย แล้วแต่สิหาหัวนมได้